โอ้ยกดากไปแล้ว เปิด โอ้ โอ้โหดเกิน ว้าว ยกตัวรถดำขึ้นเลยอ่ะ ไม่ใช่อะไรมันเกี่ยว เดี๋ยว ผู้เด้งอันผู้เด้งดึงผู้เด้งหมด โอ้ยผู้เด้งดึงผู้เด้งอันบืนหนา โอ้ฮาเลยครับเมื่อกี้ รถขุดดึงถอยหลังแต่ว่ารถดำเดินหน้าแล้วมันก็ไม่ไปเลยเนาะ ไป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  ไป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  เดี๋ยวมาค่ายหันอีกเหรอ โอ้ยดี เอาแล้วครับผม ประเดิมคันแรกติดแล้ว รถเปล่า โอ้ล้อหน้าลงไปแล้ว เอา สุกดากแน่สุกดากแน่ ไป โอ้ไม่ได้นะล้อหน้าก็จมไปแล้วนะ ไม่น่าได้ผมว่า เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยเละมาก จัวล้อหน้าจมไปแล้วอ่ะ <laughs> คันแรกแหกหมานก็มู โอ้โห โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ล้อหน้าจมไปแล้วครับ เขียนนิดเดียวก็ไป โอ้ จะเอายังไงเนี่ย <laughs> โอ้จมไปหมดแล้วครับตอนนี้ เนี่ยฮะเรียบร้อย โชเฟอร์รถขุดหัวเราะเลยครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา โอ้มันใส่ดินไม่ได้ดอกนี่ เละปานนี่ โว้ว <laughs> ยกตัวรถดำขึ้นเลยอ่ะ ไม่ใช่อะไรมันเกี่ยว สุกดากบานนี่ จังเด้สิแก้ดินออกไปได้ ไปโอ้ ครับไปฝุ่นกับบ่ค่าอีกว่าบานนี่นั่น <laughs> จมแล้วครับล้อหน้าเรียบร้อย งานหยาบ ซุกอย่างเดียวบาดนี่ เดี๋ยว ผู้เด้งอันผู้เด้งดึงผู้เด้งบน <laughs> โอ้ยผู้เด้งดึงผู้เด้งอันบนบืนหนา โอ้ฮาเลยครับเมื่อกี้ รถขุดดึงถอยหลังแต่ว่ารถดำเดินหน้ามันก็ไม่ไปเลยเนาะ โอ้โหเละแล้วครับ สถานการณ์ข้างบนตอนนี้ก็คือเละเป็นโจ๊กเลยครับ นี่ต้องวนกลับลงที่เดิมนะครับนี่ ชิวแหลกแหกหมานเอา ดูล้อหน้าแล้วมันมุดดินไปแล้วล้อหน้า ดึงถอยก่อนเนาะไอ้ จมหนักเลย <laughs> เนี่ยเขาคุยกัน ไม่ถอยก็ไม่ได้ครับไอ้บางโคนหน้ามันยุบเข้ามาแล้ว <laughs> คิวแรกปวดหัวเลยอ่ะ โอ้ยกดากไปแล้ว เปิด โอ้ โหโหดเกิน สุดยอด หนังชีวิตอ่ะ เนี่ยจมไปเรื่อยอ่ะ ไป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  ไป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  อย่ามาฆ่าหันอีกหรอก โอ้ยอีหลี โอ้มันเละแล้วครับ อ่ะจะเอาดินใส่ให้เลยเหรอ <laughs> ว้าวโก้ก็โหดแท้เอาดินใส่ รถยังขึ้นไม่ได้เลยเอาดินใส่ให้เลยเป็นไง ของแท้ ต้องตักหน้าดินออกก่อน เอา ค่ารถเป่าบ่เอารถนักไปเลย ไหนๆก็ได้อยู่แล้ว ไป ไป อ้าวเรียบร้อยขึ้นได้แล้วครับผม ข้ารถเป่าใส่ดินหนักๆไปเลย <laughs> โอ้เม็ดมันอีกแล้วเนาะ ครับขึ้นได้แล้วครับเดี๋ยวรอคันต่อไปครับผม